พาทุกคนมาทอดไก่อร่อยๆนะคะเหลืองเหลืองกรอบๆกินกับน้ำเนาะ เริ่มเหลืองแล้ว ถ้าใส่น้ำมันเยอะหน่อยอ่ะมันจะทอดง่ายนะเพื่อนๆหมักไว้สักประมาณน่าจะประมาณสามชั่วโมงเนาะ ก็หมัก หมักซอสหมักน้ำมันหอยหมักรสดี ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เหลืองละ ถ้าใส่น้ำมันน้อยๆอ่ะเขาจะไม่เหลืองแล้วเขาก็จะไม่กรอบด้วย <coughs> เจ๊โยชอบกรอบๆเจ๊โยก็ใส่น้ำมันเยอะแล้วก็เวลาเราหมักเนี่ยถ้าเราอยากให้เขานุ่มเราก็ ตอนที่เราหมักเนาะเราเติมน้ำมันพืชไปนิดนึง สักช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ น่าทานมากนะ ไม่มีกระเด็นไม่มีแตกนะเพื่อนๆ ปกติแล้วถ้าเราถ้าเราทอดมันจะกระเด็นจะแตกใช่ไหมแต่นี้เจ๊โยทอดไม่มีกระเด็นไม่มีแตกเลยนะ เนี่ยค่ะ ไก่เจ๊โยก็หั่นแบบนี้เป็นเส้นๆเป็นเส้นๆ ทอดกรอบๆกินกับน้ำพริกเนาะไม่ได้กินกับส้มตำหรอกเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตำส้มตำแต่ถ้ากินกับส้มตำอ่ะจะอร่อยมาก อันนี้จะเป็นหนังไก่ หนังไก่ที่ติดมากับอกไก่นี่แหละเราก็จะทอดกรอบๆเลย นะคะข้างบ้านเขาเปิดทีวีไม่เป็นไรเนาะ <coughs> สุดยอดมากเลยแหละเนี่ยอร่อยมาก นี้น้ำมันจากหนังไก่เขาก็ออกมาอีกนะก็กลายเป็นน้ำมันไก่เลยนะ เนี่ยค่ะเนี่ยจากหนังไก่เนี่ย น้ำมันใหม่นะเจ๊โยส่วนมากจะใช้น้ำมันใหม่ไม่ค่อยใช้น้ำมันเก่า มันจะได้ไม่ไม่เหม็นด้วยเวลาเราทานเนาะถ้าน้ำมันเก่านะมันจะมีกลิ่นนะเพื่อนๆ น้ำมันตอนนี้ก็ขึ้นมากเลยนะ จากห้าสิบ สี่สิบแปดตอนนี้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดบางยี่ห้อเจ็ดสิบ แปดสิบไปละ แพงน่าดูเลย ขายขายปาท่องโก๋เนี่ย ขาดทุนเรื่องน้ำมัน <laughs> น้ำมันแพง ต้องซื้อเป็นปี๊บเอาอะ เพราะว่ามันต้องใช้ใหม่ทุกวัน นี่เหลืองแล้วเพื่อนๆเนี่ยอันนี้หนังไก่นะ หนังไก่เหลืองละ <coughs> เหลืองแล้วจ้า เหลืองอร่อยแล้ว ทอดไปแล้วก็หดเหลือนิดเดียว เห็นไหมน่ากินมากเลยดูสิ เนี่ยดูดิเหลืองแล้วเนี่ย น่ากินมาก แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเจ้โยนะคะ ฝากช่องเจ้โยพากินพาเที่ยวด้วยเนาะ ส่วนมากเจ้โยจะพากินไม่ค่อยได้พาเที่ยวหรอก เพราะว่าชอบทำอาหารเนาะ ส่วนมากจะพากินมากกว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อยากรู้อะไรก็สอบถามได้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้จบไปแค่นี้ บ๊ายบาย